สวัสดีครับวันนี้เรามาพูดถึงการวาดเส้นด้วย Three Point Curve นะครับ ตัว Three Point Curve นี่จะเป็นลักษณะที่ว่าพอเรากด คลิกเมาส์หนึ่งครั้งค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากออกมา เราอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ ไปถึงจุดที่เราต้องการก่อน นะครับจากนั้นเราปล่อยถ้าปล่อยเมาส์เสร็จแล้วมันจะมีการโค้งตอนช่วงนี้ยังไม่ได้กดไปนะครับ ถ้าเราดัดโค้งได้ตามที่เราต้องการแล้วเราก็คลิกอีกครั้งหนึ่งก็จะจบนะครับ ส่วนถ้าจะต่อเส้นนะครับ ก็เมาส์ไว้ใกล้มันจะเปลี่ยนเป็นลูกศรชี้ลง เราคลิกค้างไว้แล้วลากลงมานะครับ ให้ มาเชื่อมกับตัวล่างนะครับเราปล่อยเมาส์พอปล่อยเมาส์เสร็จเราก็เลื่อนเมาส์นิดนึง มันจะเป็นเส้นโค้ง พอเราดัดได้ตามต้องการเราก็คลิกนะครับ เห็นไหมครับมันก็จะเป็นเส้นถ้าเราต้องการเส้น ขึ้นมาเป็นแบบ อย่างนี้นะครับเราก็ลากให้เขาโค้งนิดนึงนะครับ จากนั้นเราก็คลิกปล่อยเราก็มาเติมที่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ กดต่อเส้นนะครับ ต่อเส้นแล้วก็ คลิกปล่อยตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะได้เส้นแบบอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็ คือ Three Point Curve นี่จะเป็นลักษณะว่าให้วาดเส้นเดี่ยวขาดๆนะครับ จะเหมาะ ถ้าเอามาวาดเส้นที่แบบเป็นต่อต่อกันเนี่ยมันจะคลิกหลายครั้งก็จะเสียเวลากว่า การที่เราจะไปใช้ตัวอื่นนะครับ อันนี้ผมวาด นี่เราก็จะได้เส้น รูปใบไม้ที่สวยงามนะครับ คือ Three Point Curve เนี่ยมันเหมาะสำหรับการที่เราจะใช้ วาดเส้นโค้งอยู่ ถ้าเราใช้ตัว Three Point Curve นะครับ วาดเส้นเชื่อมกันมันจะทำให้มันเสียเวลา คือผมจะลองวาดให้ดูนะครับ เช่นเราคลิกตรงนี้แล้วลากกลางมา ก็ดึงลงนะครับ เราไปต่อเส้นคลิกลงมา แล้วดึงลง คลิกต่อเส้น คลิกออกมาแล้วดึงเข้า คลิกต่อเส้น เชื่อมปิด มันก็จะใช้เวลาคลิกนานแล้วก็เสียเวลากว่า ก็เลือกใช้ตามที่ เหมาะสมนะครับ ลองทำกันดูครับ